พาไปดูที่พักที่ท่าฝรั่งนะครับแขวงคำม่วนสปป.ลาวนะครับวิวแบบนี้เลยนะ
ด้านหน้าจะเป็นวิวภูเขานะคะทุกคน
ใครว่าบรรยากาศดีกดบวกหนึ่งมาหน่อย
คืนละ หนึ่งพันห้าสิบ บาท เป็นแพริมน้ำติดแอร์ค่ะ
อ่าแบบนี้เลย
ใช่แบบนี้เลย
อ่ามีรวมอาหารเช้าแล้วนะราคานี้
ใช่ค่ะอุ้ย
โอ้โหดูชิ้นนี้ทุกคนสิ้นดาดมาเด้อพี่น้องเด้อเป็นยังไง
อุ้ย ฟินห้าง
อันนี้เป็นแพริมน้ำเลยนะครับอยู่ที่สปป.ลาว
อันนี้จะเป็นห้องแอร์ค่ะทุกคน
เฮ้ยมีแอร์มีแอร์
มีแอร์ เปิดม่านก่อน
ขอบใจเด้อเด้อ
ขอบใจเด้อ อุ้ย
อุ้ย
วิวสวยมาก นั่งชิลๆดูวิวไปเลยจ้า
นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูพาไปเดินชม
ไฮไลท์ไฮไลท์
โอ้โห
หุย หุยด้านหน้าจะเป็นวิวภูเขานะคะทุกคน ช่วงนี้หน้าฝนน้ำมันก็จะขุ่นหน่อยนะคะแต่ถ้าน้ำใสๆนี่คือแบบสวยมาก
นี่ครับ มาหน้าแล้งนะน้ำจะใสมาก
ใช่ ใช่
เออเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศ
อันนี้ บรรยากาศหน้าห้องพักนะคะ ทุกคนจะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นแพริมน้ำนะคะ ที่ท่าฝรั่งสปป.ลาวค่ะ
อ่าราคาเท่าไหร่นะ
วิวงามแฮง ราคาคืนละ หนึ่งพันห้าสิบ บาท ฟรีอาหารเช้าตกคนละประมาณ
อ่า
ห้าร้อยห้าสิบ บาท
อ่านี่นี่
วิวแบบนี้เลย แล้วห้องพักเขาจะมีแอร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว เป็นแพริมน้ำ
ป่ะเดี๋ยวพาไปดูสำรวจในห้องหน่อย
อุ้ยนางกินหมูกระทะมึง
เฮ้ยบรรยากาศ
มึงกินสิ้นดาด
สิ้นดาดสิ้นดาดนี่เขาเขามีหมูกระทะละกี่แสนกีบนะ
นี่ นี่ ประมาณแสนสองป่ะ
แสนสองห้าพันกีบก็ประมาณร้อยเก้าสิบห้าบาท
เออ บอก
ว้าว
โอ้
เตรียมแผนกินสิ้นดาดนี่ครับ
ห้องพักมีซูชิให้ด้วย
เราสามารถลงเล่นน้ำได้นะแต่ให้ใส่เสื้อชูชีพนะทุกคนนะ
ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นนั่งเล่นนั่งทานข้าวนะคะ ตรงนี้ก็ได้เผื่อใครไม่อยากออกไปข้างนอกนะคะ ก็กินข้าวตรงนี้ก็ได้ก็ได้เห็นวิวคือกัน
อ่า
เพื่อฝนตกเนาะเราก็นั่งกินข้าวมุมนี้ได้
นี่เอาตรงนะเราฝนตกแล้วนอนดูวิวเนี่ยอุ้ยบรรยากาศดีมาก
เออ มีห้องน้ำในโตจ้ะ
นี่ห้องน้ำเป็นประมาณนี้
เปิดไฟแล้วบ่ นี่ห้องน้ำประมาณนี้ค่ะ
อ๋อนี่ครับเป็นห้องน้ำมีห้องน้ำในตัวนะครับเป็นแพมีห้องน้ำในตัวมีเครื่องทำน้ำอุ่นไหมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะเออ
ใช่ อันนี้จะเป็นห้องแอร์ค่ะ
เฮ้ยบรรยากาศอย่างชิล
ยางเขามาจากห้องยางบึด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 ยางบึดบึดบึดมาแบบนี้
อ่านี่ ปึ๊บ
แล้วก็ออกมาแล้วก็จะพ้อวิวแบบนี้เลยจ้า
เฮ้ย
นี่ แล้วข้างหน้านะคะทุกคน นี่วิวตรงนี้เราก็จะนั่งกินสิ้นดาดแซ่บๆนะคะ พอกับวิวภูเขานะคะโอ้ยมันล่องโตแห้ง
<laughs> เออ
เผื่อใครอยากเล่นน้ำก็จะมีชูชีพให้ก็สามารถลงเล่นน้ำได้นะคะมาเที่ยวแล้วบ่มีลิปฟินเวอร์บ่ได้เด้คะ
นี่ เฮ้ย
นี่ขอบอกว่าเอามานำพกไปทุกทริปค่ะ
มีจักสี
มีเจ็ดสีจ้ะเห็นบ่
นี่ครับลิฟฟินเวอร์อ่า
สวยทุกสีค่ะ ผู้ใดอยากปากงามปากสวยสั่งซื้อได้เด้อลิปฟินเวอร์เป็นแบรนด์ของน้องดาวเองนะคะ มาเที่ยวลาวปากก็ต้องสวยเดี๋ยวคอยเติมให้เบิ่งเด้อจ้ะ สีแดงนะคะ แตะเบาๆ
หือ นี่โอ้ขายได้สมองดีเนาะไม่ค้านะ <laughs>
ขายเด็ดซูหมองมาเที่ยวลาวกับขายลิปได้จ้า แท่งนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท มีโปรโมชั่น สอง แท่งส่งฟรีนะจ๊ะ มาเสิร์ฟแล้วจ้า
อุ้ย อันนี้ของคอยของคอยบ่
อู้
โอ้
รวดเร็วทันใจแห้ง
นี่คอยมักมองนี่ละอัน ข่อยหิวพอดี
ข่อยเอาสั่งปุ๊บมาส่งปั๊บ
เจ้าหูบอกข่อยว่าถ้ากินข้าวเที่ยงนี่
โอ้ยรวดเร็วทันใจแห้ง
ข่อยอดมาเพื่อสิ่งนี้เลยเลยดิ
มาเด้อมากินซินดาอยู่ที่สปป.ลาวค่ะทุกคนอุ้ย
โอ้โหดูชิ้นนี้ทุกคนสิ้นดาดมาเด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ยสามสั้นหอมหอม
ผู้ใดเบิ่งจากเมืองใดแขวงใดเด้ออยู่สปป.ลาวคอมเมนต์ได้เด้อ
คอมเมนต์กันมาได้เด้อมาซินนี่แซ่บๆหอมๆ
อ่า ปาดอื้อหือคน
อืม
นี่ผู้ใดมักสิ้นดาดกดบวกหนึ่งมาหน่อย
มาเด้อมาเด้อตอนนี้เราอยู่ที่ท่าฝรั่งนะคะทุกคนค่ะบรรยากาศ
ท่าฝรั่งแขวงคำมวน
บรรยากาศริมน้ำเลย
อื้อหืออุ้ยเสียงกรอบมากเลย
อืม หมูกรอบอร่อยมากน้ำจิ้ม
นี่เป็นน้ำจิ้มจังใด
รส มันออกมันมันหวานหวาน
อยู่
น้ำจิ้มถั่ว
สปป.ลาวเขาจะเอิ่นว่าสินดาดอ่า
แมนหรือว่าหมูกระทะนั่นเองค่ะทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่เอาเฝ้าเฝ้ากินเลยเฝ้ากินเลยทุกคนนี่เห็นไหมบรรยากาศ
ผู้ใดอยากกินกดหนึ่งมาจ้าจ้าแซ่บๆเลย
อันดาว
เห็นแล้วอดใจไม่ไหวแน่นอนเฮ้ยตัวนี้
เออ เนี่ยสามสั่นอย่างเดียวเลยนะตัวเนาะ
เนี่ยสามสั้นคือสามสั้นกรอบๆคือของโปรดคุณน้องดาวเองค่ะทุกคนค่ะผู้ใดอยากมากกดหนึ่งผู้ใดเคยมาแล้วกดสองค่ะทุกคนค่ะวิวดีมากด้านหน้าก็จะเป็นวิวภูเขานะคะเป็นแพริมน้ำ
เออ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศ ใครว่าบรรยากาศดีกดบวกหนึ่งมาหน่อย
นี่
ราราคาที่พักก็ไม่แพงนะ
คืนละ หนึ่งพันห้าสิบ บาทเป็นแพริมน้ำติดแอร์ค่ะ
อ่าแบบนี้เลย
ใช่แบบนี้เลย
อ่ามีรวมอาหารเช้าแล้วนะราคานี้
ใช่ค่ะ
หารกันสองคนก็ตกคนละประมาณห้าร้อยกว่าบาท
ห้าร้อยห้าสิบบาทใช่
อืมหนึ่งพันห้าสิบบาทก็จะหาเรือห้าร้อยห้าสิบห้าร้อยยี่สิบห้า
เออโอ้ยตกเลข
เออประมาณห้าร้อยกว่าบาททุกคนประมาณห้าร้อยหน่อยๆนี่ทำไมอ่ะ
คิดบวกไม่ถูก กับถนัดคิดถึงคูณไง
นี่
มามากินต่อค่ะ
เดี๋ยวผมจะลองชิมดูหน่อยหมูกระทะหรือว่าสิ้นดาดนะครับที่สปป.ลาวอืม
แซ่บ
ลองมา
น้ำจิ้มถั่ว
อืมมาเด้อกินหมูกระทะน้ำกันเด้อ
มาเด้อมาเด้อซินดาดเด้อ
หมูกระทะริมน้ำเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนี่ครับมาเด้อพี่น้องเด้อมากินหมูกระทะริมน้ำอยู่สปป.ลาวเด้อนี่บรรยากาศแบบนี้เลย
เราชอบบรรยากาศนี้นะ
เออ
เห็นวิวภูเขาเนี่ยแล้วกินสิ้นดาดไปดูวิวไปโอ้ยโล่งโตสุดยอดเลย
อ่า นี่เห็นไหมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพริกก้อนพริกก้อนอันนี้เอานี่อู้ดาวเอาตามสั่นเข้า
สุกหรือยังล่ะ
สุกแล้วเข้าไฮเตอร์เลย
มันสีหูดับมันสิได้เมียใหม่เด้นี่ถ้าฟินว่าหูดับนี่ออกข่าวหนาหนึ่งเด้ดิจิ้มน้ำจิ้มหลายๆเพราะว่ามักน้ำจิ้มนี่แห้ง
อือหือ น้ำจิ้มถั่วน้ำจิ้มถั่วอือหือทุกคน
อืมน้ำจิ้มแซ่บมากมันมันมันหวานหวานค่ะทุกคน
ใช่
มันหอมถั่วน้ำ
แล้วเราไม่ได้สั่งแค่หมูกระทะมานะ
อืม
มีตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
แล้วก็อีกอย่างอีก
เนี่ย
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งแล้วก็จะมี
กบทอด
กบทอดนะเนี่ยแล้วก็จะมีแกงหน่อไม้สั่งไป
อ่า
เนี่ยเป็นขาแบบนี้เลยแล้วซิมมึงเลยปะ
ลองซิมเบิ่งเบิ่งเขาชุบแป้งทอดมาเหรอ
อืม
กบทอดกบทอด
อบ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 
มีใครชอบกินบ้างกบทอดกดบวกหนึ่งมาหน่อย
นี่ขาโอ่งมาเลย
อือหือชิ้นนี้ไป
กินน้ำจิ้มนี่ อืมแซ่บของโปรดฉันเลยกบอบ
เนื้อเนื้อจะแน่นหน่อยนะตรงตรงอะไรนะตรงน่องเขา
เนื้อนุ่ม อืมแล้วลองจิ้มน้ำจิ้มทั่วได้บ่
จิ้มจิ้มตัวจะเป็นยังไงจิ้มจิ้มตัว
ว่ามันสิเข้ากันบ่น้ำจิ้มซินดาดกับ
อ่า
อบอบทอดกบทอด
เขาบ่น้ำจิ้มตัว
อืมเข้ากันเลยไหม
อุ้ยผู้หญิงที่กินกบคนนี้
ครับ กบทอด
<laughs> นี่โอ้ย
ผู้สาวกินกบมักบ่น้ำจิ้มกับน้ำจิ้มนี่แซ่บนะ
น้ำจิ้มหมูกระทะเนี่ยนะเขาเสยนะ
อืม เข้า
ผู้ใดเบิ่งจากเมืองใดแขวงไหนคอมเมนต์กันหน่อยเด้ออืม
เราสองคนบ่ต้องลดน้ำหนักดอกเนาะเฒ่าเนาะ
<laughs>
พุงทะยานขึ้นไปเฒ่าเอ้ย
กินก่อนค่อยลด
เออพุงทะยานไปเฒ่า เดี๋ยวค่อยลดเฮา
อืม
มาโลดละ
สบายดี
อ๋อสบายดีมาถ่ายรูปบ่
มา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 
มามามาโอ้ปากกาเบาบ่ อ๋อทางใด
มาเลยมาเลย
ทางนี้บ่มามา
อ่ะเดี๋ยวยืนหันละโดย
เอ้
โอเค
ยตาแพงแท้เอาสองนิ้วบัก่ละสองนิ้วเออ
หนึ ง โอ้ เอฟ ซี ตัวหน่อยฮะ
ขอบใจบ๊ายบาย
<laughs>
เฮ้ยขี้อาย
เฮ้ยใส่ผักอีกหน่อยผักแสบกำลังแสบเลย
เธอเน้นผักไปเลยฉันจะเน้นหมู
<laughs> โอ้ยผัวกินผักเมียกินหมู
เอากระเน้นไปตีเนาะเมียมันวัฒนะหมูกระทะกับแฟนโอ้ยลงตู่
นี่
ขีบให้เมียกินนะแม่ก็สิได้เป็นอันสามีดีเด่น
<laughs> บ่
เออ จะไปเฮ็ดจังไดมาคือได้เมียตะกะแท้
กินสุยาง
กิน กินก็กินหลายกินซุอย่าง
ทุกคนอันนี้ไปสั่งแกงหน่อไม้มา
โอ้ยนี่ของแซ่บ
เอาตรงนะ มาที่สวรรณเขตหรือไม่ก็คำม่วนต้องมาลองกินแกงหน่อไม้ที่สปปลาว
อืม แกงหน่อไม้พิเศษก็คือใส่ผักขะแยงค่ะมันสีหอมค่ะทุกคนค่ะดูสีน่ากินมาก
อ่านี่ อุ้ยหอมมาก อุ้ยหอม
ผักขะแยงหอมๆเลย
กินทุกอย่างกินทั้งกบกินทั้งตำบักหุ่งกินทั้งแกงหน่อไม้เป็นยังไง
โอ้ยยอด
ยอดนี่กินกินกับข้าวหอนๆเนาะ
สิบ สิบเลยลุง
ให้ซิบเลยบ่
อืมลาลงเขากินแกงหน่อไม้ริมน้ำค่ะ
โอ้ยโอ้ยทุกคนมีใครชอบกินแกงหน่อไม้แบบดาวบ้างโอ้โห งับคำนี้ แซ่บ
อืม
หมูกระทะกับพ่อหมูกระทะเขาก็อยากกิน
กินน้ำของ วิธีคนสิผอม
<laughs>
อ้วนไปทั้งหนาค่ะพุงทะยานจูเลขหกค่ะ น้ำหนักคอย
เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศตอนเย็นนี่เห็นไหมเขาเริ่มเปิดไฟแล้วเป็นบรรยากาศประมาณนี้ โอ้ยทุกคนใครว่าบรรยากาศดีกดบวกหนึ่งมาหน่อย
มันเป็นแบบข้นๆมากเลยอะแกงหน่อไม้อะ
เออ มาเล่านี่บอกเลยน้ำหนักขึ้น
อีหลีกินหยังกะแซ่บ
อาหารถือปากเนาะอาหารแบบบ้านเฮาเลย
อืม แกงหน่อไม้นี่แซ่บแฮง
อยู่นี่เขาเฮ็ดแกงหน่อไม้แซ่บเนาะใส่ผักขะแยง
เนาะ เออมันหอม
บ้านเฮาใส่บ่ทางอีสานเฮ็ดแกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยงบ่คอมเมนต์แหน่ผู้ใดอยู่ภาคอีสานเด้อบ้านเฮานี่แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยงบ่
เฮาสิว่าแกงใส่หม้อ
คอมเมนต์แหน่ <laughs> ก็แม่นอยู่ เออ แต่เรื่องอาหารกับฮอนเฮือนนี่ตุ้ยแท้เลยพี่ดาว
มึงติล่ะพุงทะยานสู่เด็กหกอ่ะ
หมูกระทะก็เอาแกงหน่อไม้ก็เอาเฮ้ยเดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่มาหน้าฝนก็ดีอย่างหนึ่งคือเราจะเห็นป่าเขียว
แม่น
แล้วก็หมอกอันนี้เรามา low season นะทุกคนนะโอ้ยสั่งกระจุยเลยเนาะมื้อนี้เนาะเงินไผนี่
เงินผัวค่ะ เงินผัวก็คือเงินเมีย เงินเมียก็คือเงินเมียนะคะ
อ่า เอา
อืมนั่นละสรุปก็คือเงินเงินผัวก็คือเงินเมีย
สรุป อ่า
อืม
แล้วเงินเมีย
เงินเมียก็คือเงินเมีย
เอา
เสื้อเมียเจริญทุกคนค่ะ
บ่อย่างนะ
ทำมือนึงเขาอ้วนเธอแจ้งเขาบอก
กะถามว่าสิฮักบ่กะฮักคือเก่า
อืมก็กินต่อ
<laughs> ทุกคนอันนี้เป็นบรรยากาศหน้าที่พักเรานะ เห็นไหม เขาเปิดไฟตอนเย็น มีภูเขา มีแม่น้ำ ต้นไม้เขียวมาก
แล้วก็มีเรา
ข้อดีของการมาหน้าฝนนะ คือป่าเขียว อะไรนะ ฮะ
เขาก็ว่าแล้วก็มีเราไง
เอาบอก เอาบอก เออเออมี
สร้างมันถอดกินข้าวซะ
เอาบอก มีดาวด้วย แล้วก็มีอะไรนะ
บ่ได้เว้าหยังดอกอืมกบแซ่บ
บอก โผล่มาบ่อยจังหวะเอาเนาะ นี่ทุกคนแซ่บบ่ดาว
แซ่บ
ว้าหมูกระทะบ่ทันแล้วมันเอาขนมต่อ เอากระเพาะไดมาใส่ดาว
เอากินข้าวต้องกินขนมต่อ้
โอ คุณหมูกระทะ แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งกับ ขนมต่ออีก
มันยังเพิ่นถึงสี่ทุ่มนะ
บ่
กินได้อีก <laughs> ผู้หญิงที่กินเก่งคนนี้เป็นของเธอนะกินไปอ้วนได้ไรพวกกระหักดอก
เพิ่นนะ
เป็นปะ
แมน
อืมกินต่อติ
แมนอยู่เดี๋ยวสิพาไปออกกำลังกายคือเก่า
บอกค่ะ
เป็นหยัง
ถนัดนั่งหน้าเตาค่ะบ่ถนัดแล่นบนรูวิ่งค่ะ
บ่
อืมถนัดนั่งหน้าเตา
เออ
ความสุขของฉันคือการได้กิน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 แล้วก็กินกินแล้วก็นอนสักพักข่อยก็สิไปนอนเบิ่งที่นอน
เพิ่น
<laughs> ข่อยบ่ออกกำลังกายเขาเมื่อยมี passion ในการกิน
คุณดาวครับ มี เอฟ ซี ถามว่าเที่ยวบ่อยขนาดนี้มีเงินเก็บไหม
โอ้ยข่อยสิมีเงินเก็บได้จังใดบ่มีคนเฮ็ดเหียข่อยสิได้เก็บ <laughs>
เดี๋ยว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 เก็บจังไหนนะ
เขาไปเฮ็ดเหียก็บ่ได้เก็บแล้วเนาะเออ
อ๋อแต่ถ้ามีคนเฮ็ดเฮียก็คือ
สิได้เก็บอยู่ค่ะแม่น
อ๋อ
บ่มีเงินเก็บดอกเพราะว่าบ่มีคนเฮ็ดเหีย
ผมอธิบายไม่เข้าใจหรือเขาไม่เข้าใจวะ หรือจังไดดาวผิดบ่หรือถูก
เอาถูกต้องตัว
บ่
ถ้าอยากมีเงินเก็บถ้าเกิดเขาเห็นเงินเฮียติถ้าเกิดสิมีเงินเก็บขึ้นอย่างยากแท้
สวัสดียามเช้าครับทุกคน
กินข้าวพร้อมกับวิวภูเขาจ้า
ที่พักเขามีฟรีอาหารเช้านะ นี่จะเป็นแบบนี้
ใช่ อาหารเช้าอันนี้จะเป็นผัดผักนะคะส่วนพี่ลุงสั่งมาเป็นผัดกะเพรา
อ่า เขาก็จะมีพวกข้าวต้มมีอะไรพวกนี้ด้วย
ใช่
เราสามารถเลือกได้
ฟรี ฟรีค่ะอาหารเช้า
ฟรีนะครับอาหารเช้าฟรีนะครับคือน่ากินมากเลย
นี่ผัดผัก
เฮ้ยดีนะ ชอบอาหารเช้าแบบนี้นะ มันเป็นตามสั่ง
อืม
บางคนอาจจะไม่ชอบข้าวต้ม ก็จะกินแบบนี้เลยเนี่ยของผมเป็นข้าวเลยนะกะเพราไข่ดาวด้วยเห็นไหม
แต่
แล้วดูบรรยากาศตอนเช้า เมื่อคืนฝนตก แต่วันนี้ไม่แน่ใจว่าตอนเช้ามีหมอกไหมพอดีเราตื่นสาย
หลาย ตั้งใจสิมาเบิ่งหมอก
เออ
เบิ่งหมอกในฝันค่ะ
นี่ครับ ราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาทต่อสองคน
ใช่ค่ะ
เป็นที่พักติดริมน้ำแบบนี้แล้วก็มีอาหารเช้าประมาณนี้ ทุกคน ทุกคนว่าราคาดีไหม
ห้องพักเห็นวิวภูเขาติดริมน้ำ
เออ
มีแอร์ในตัว
นี่
มีห้องน้ำในตัวค่ะทุกคน แล้วก็ฟรีอาหารเช้าแบบนี้เลย
เออ ใช่ครับ
นี่ ใครอยากมานะคะ กดหนึ่งมา ชมคลิปจากจังหวัดไหน คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ
อ่า อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับทุกคน สังเกตเลยจะไม่ค่อยมีคน ทำไมรู้ไหม เรามาช่วง low season ครับ เป็นหน้าฝน ถ้าใครแบบชอบบรรยากาศแบบไม่คนไม่เยอะนะครับ ผมแนะนำช่วง low season นี่แหละ คนไม่เยอะ แล้วก็วันธรรมดา แต่ถ้าใครแบบชอบสนุกสนานครื้นเครงวันหยุดหรือไม่ก็อะไรนะช่วง high season หรือน้ำใสๆนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียนะ เวลาเรามาที่นี่ ถ้าถ้าเรามาหน้าฝนน้ำมันจะเยอะหน่อย แต่มันจะขุ่น แต่ข้อดีคือคนน้อยไม่เยอะ อ่า แต่ถ้าใครแบบ อ่า อยากมาน้ำสวยๆ ถ่ายรูปสวยๆเนี่ย ก็เป็นช่วง high season แต่ข้อเสียคือคนจะเยอะหน่อย ก็มีข้อดีข้อเสีย แล้วแต่คนชอบนะครับ ขอกินข้าวก่อนแล้วกันทุกคน ไข่ดาวเฮ้า
ซิมให้ว่ามันเป็นจั่งใด มันผ่านบ่ ถ้าผ่านก็
อ๋อ
จุดสกัด อั่น จุด จุดคิว
<laughs>
ซี ไง
คิวซีมันเจาะไข่ดาวเขาแตกไปแล้ว
คิว ซี ก่อน
<laughs> อื้อหือ ผ่านบ่คิวซี
ผ่าน ผ่านอยู่
ก็สิผ่านตัวมันก็ผ่านอยู่แล้วนะไข่ดาวบ่ได้ปรุงอิหยังเนาะ
อืม
<laughs>
เราคือได้ไข่ดาว เราคือบ่ได้วะ
เออ ใครว่าปลาดาวปากสวยบ้างคอมเมนต์ครับ ใครว่าดาว
เพราะใช้ลิปฟินเวอร์เนาะ
ใครว่าดาวสวยกดบวกสอง
กดมาหลายๆเด้อ
นี
รอ่อ่านบวกสอง <laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราขออนุญาตกินข้าวก่อนนะทุกคน เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อกลับแล้วทุกคน
หมดเวลาสนุกแล้วสิ ไปหาเงินแล้วเที่ยวต่อ
<laughs>
ยอดเงินของคุณหมดแล้ว กรุณาหาเงินและเที่ยวต่อค่ะ
<laughs>